สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามออสซี่ชาแนลนะคะ ขอ มา พาท่าน ผู้ แฟนเพจทุกคน FC ทุกคนมาชม วัด มิ่งเมืองนะคะ ชื่อเต็มๆก็คือวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ชื่อเดิมวัดพระกลิ้ง ปะเมศค่ะ ตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพ ที่สวยงาม ของหุบเขาที่ ขึ้นสลับซับซ้อนในอำเภอภูเรือนะคะ วัดนี้ เป็น วัดที่ แกะสลักทั้งวัดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนนี้ EP 2 นี้จะ ให้ชม การ กำลังก่อสร้างค่ะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก่อสร้าง ไปเรื่อยๆ บางส่วนก็อาจจะเสร็จแล้วนะคะ การแกะสลักก็วิจิตรบรรจงมากค่ะ เป็นไม้สัก ทุกบ้านทุกไม้เป็นไม้สักเลยนะคะ ทั้ง ทุกหลังทุก ศาลา เป็นไม้สักนะคะ แล้วก็ ตั้งอยู่กลางหุบเขาของอำเภอภูเรือ สวยงามตระการตามากค่ะ พี่มาดามก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะ บาง ครั้งอาจจะไม่ได้ พูดประกอบนะคะ อันนี้ก็คือ เขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ เป็นอาคาร แล้วก็ไอ้ที่เห็นหลังคานี่ก็คือทางเดินค่ะ ทางเดินที่ใครจะจอดรถไปข้างล่าง แล้วก็เดินขึ้นมาได้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือ ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ ที่จะทำเป็น รูปภูเขาเป็นรูปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พี่มาดามก็ขอเล่าคร่าวๆนะคะ มองเห็น ทุ่งเขาหุบเขารายรอบ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ อาคารแต่ละหลัง ก็จะวิจิตร มากมายเลยค่ะ ก็พี่มาดามก็พาเพื่อนๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ บางส่วนนี่ค่ะก็ยังทำไม่เสร็จเลย ถ้าเสร็จนี้ จะสวยงามมากเลยค่ะ ดูไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อาคารแต่ละหลังเป็นศาลาเขาเรียกศาลาเนาะ นี่ค่ะ แกะสลักเป็นไม้สัก เป็นวัดที่สวยงามมาก แล้วก็นี่ก็การก่อสร้างที่เป็น ให้จำลองเหมือนกับว่าอยู่ ใน ถ้ำเนาะค่ะ ก็สวยงามนะคะจะภาพวันนี้ที่มานี้คนเยอะมากค่ะ คนค่อนข้างจะเยอะเนาะแต่พวกเราก็รักษาระยะห่างอยู่นะคะ เพราะว่าโรคต่างๆมันก็ยังมีอยู่ พวกเราก็พยายามเต็มที่เนาะไม่เดินใกล้ ถ้าใกล้ก็พวกเราก็จะสวมแมสถึงบางครั้งอาจจะลืมไปบ้าง เพราะว่าไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถอดหมวกใส่หมวกอะไรอย่างงี้เนาะดอกไม้ ดอกไม้นี้เห็นเพื่อนที่เขาเคยไปประจำบอกว่าเขาจะจัดตลอดนะคะ ดอกกล้วยไม้นี้จะไม่พออันเก่าเหี่ยวเขาก็จะมาเปลี่ยนอันใหม่เลยทุกวันเราไปเจอเราจะเจอแต่ความสวยงามความสดชื่นเนาะแล้วผู้คนก็แห่มากราบไหว้วัดนี้ วัดนี้ก็ทางขึ้นก็ไม่ขึ้นไม่ยากนะคะ สามารถเอารถขึ้นไปแล้วก็ไปจอดแล้วก็เดินชมได้ค่ะ แล้วก็กำลังเห็นกำลังสร้างถ้ำลงไปแล้วก็ประมาณว่าถ้ำลงไปใต้บาดาลประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็วิจิตรสวยงามค่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็น EP 2 เนาะใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 ก็เข้าไปชม EP 1 กันนะคะนี่ค่ะ มันยังไม่เสร็จเขาก็เลยเอารถเข้ามาจอดได้ที่จริงถ้าเสร็จแล้วเขาก็คงไม่ให้รถขึ้นมาหรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะเห็นไหมคะเขาจะจัดกันวิจิตรสวยงามมากเนาะก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้